งานภายใต้เป้าหมายเดียวคือการสร้างรายได้ชุมชนเพื่อประชาชนมีความสุข เพื่อประชาชนที่ยังขาดโอกาสได้รับการช่วยเหลือด้านองค์ความรู้สนับสนุนด้านการค้า เพื่อความสุขที่ยั่งยืนและก็มั่นคงครับ เรามีวิธีการทำงานอยู่ที่ 1 เป้าหมาย 3 กลุ่มงาน 5 กระบวนการ ทั้ง 76 จังหวัด และก็อีก 1 ส่วนกลางนะครับคือเราเน้นในการสร้างรายได้ชุมชนผ่าน 3 กลุ่มงาน คือเกษตรแปรรูปและก็ท่องเที่ยวโดยชุมชน ที่เน้น 5 กระบวนการการจัดการที่ให้ความสำคัญตลอดทั้ง value chain ทั้งต้นทางกลางทางจนถึงปลายทาง ส่วนที่สำคัญคือการลงปฏิบัติในพื้นที่ที่ใช้โครงสร้างของ SE หรือวิสาหกิจเพื่อสังคม ที่จัดตั้ง SE Holding หรือที่เรียกว่าบริษัทประชารัฐรักสามัคคีประเทศไทยจำกัด ทั้งนี้ทุกๆ จังหวัด 76 จังหวัดจะมีการตั้งบริษัทแต่ละจังหวัด ซึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้นำคณะภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน เปิดบริษัทประชารัฐรักสามัคคีภูเก็ตจำกัดไปเมื่อวันที่ 31 มีนาคมที่ผ่านมานี้ ซึ่งการดำเนินการให้ครบพื้นที่ทั้ง 76 จังหวัดจะมีการดำเนินการแบ่งเป็น 4 ระยะ คือระยะที่ 1 5 จังหวัด ระยะที่ 2 6 จังหวัด ระยะที่ 3 7 จังหวัด 5 6 7 รวมกันเป็นทั้งหมด 18 กลุ่มจังหวัดตามโครงสร้างของกระทรวงมหาดไทย ซึ่งกำหนดไว้เดือนเมษามิถุนาและกันยายนตามลำดับนะครับ ระยะที่ 4 คือจังหวัดข้างเคียงในกลุ่มจังหวัดนั้นๆ ซึ่งจะครบ 76 จังหวัดภายในธันวา 59 นี้ครับ ในแต่ระยะเวลาจะครอบคลุมพื้นที่ทั้ง 4 ภาคของประเทศไทย โดยยึดถือความพร้อมของชุมชน เป็นตัวตั้งในการดำเนินการ สองหน้าสุดท้ายนี้ครับเป็นส่วนสำคัญด้านโครงสร้างของวิสาหกิจเพื่อสังคมสำหรับ SE ระดับประเทศ คือบริษัทประชารัฐรักสามัคคีประเทศไทย ที่เน้นในการบริหารจัดการองค์ความรู้ ส่งเสริมการพัฒนาสินค้า รูปลักษณ์ผลิตภัณฑ์ การสร้างตราสินค้า มาตรฐานการรองรับสินค้า ทั้งช่วยการบริหารในการขึ้นทะเบียนทรัพย์สินทางปัญญานะครับการสร้างมูลค่าเพิ่มคือ value added ให้กับสินค้าชุมชน สร้างความต้องการและก็หาช่องทางการตลาดการจัดจำหน่าย และก็เชื่อมโยงการตลาดในระดับประเทศ ส่วนระดับจังหวัดผมจะขยายความในสไลด์ถัดไปนะครับ ในระดับจังหวัดทั้ง 76 จังหวัด ผมขออนุญาตยกตัวอย่างจังหวัดภูเก็ตโดยบริษัทประชารัฐรักสามัคคีภูเก็ตจำกัด ในบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการบริษัทที่เน้นในเชิงนโยบายและหลักธรรมาภิบาลในการสร้างความเข้าใจในพื้นที่ให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน พร้อมด้วยการบูรณาการเชื่อมโยงทุกภาคส่วนในพื้นที่สำหรับด้านพัฒนาธุรกิจและค้าขายกรรมการผู้จัดการซึ่งได้ถูกคัดเลือกมาจากทางด้านภาคประชาชน จะเป็นผู้ที่ค้นหาชุมชนที่มีความพร้อมเข้าร่วมกับ SE จังหวัด เน้นพัฒนาผลิตภัณฑ์สร้างตลาด และส่งเสริมสินค้าในชุมชนของจังหวัดให้เป็นที่รับรู้ในระดับประเทศ โดยเชื่อมโยงกับบริษัทประชารัฐรักสามัคคีประเทศไทยจำกัด ในการขายสินค้าของตนข้ามจังหวัดนะครับด้านชุมชนคือ 3 กลุ่มงานนะครับเกษตรแปรรูปและท่องเที่ยวโดยชุมชนเพื่อให้เกิดสัมมาชีพเต็มพื้นที่ เราจะมี KPI หรือตัวชี้วัดที่จะประเมินผลทั้งเชิงปริมาณ และเชิงคุณภาพ เน้นที่ประชาชนที่ประสบปัญหาความยากจนเพื่อเพิ่มรายได้ ยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่รัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยเน้นให้ความสำคัญมาโดยตลอดครับครับขอบคุณครับ
ครับเชิญ